สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่จ้า ก็ประมาณเนาะ 18-20 องศาจ้ะเพื่อนๆ เนาะ หลังจากมื้อคลิปที่แล้วเนาะ พาไปเก็บหอมจ้ะเพื่อนๆ หัวหอมใหญ่จ้ะ เนาะ แล้วมื้อนี้ก็หลังจากรดน้ำต้นกล้าผักต่างๆ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ รดน้ำต้นกล้าผักต่างๆ เรียบร้อยแล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวเด้อจ้ะเพื่อนๆ รดด้วยน้ำซาวข้าวเนาะ เมื่อวานก็บ่ได้รดจ้า เพราะว่าเลิกงานแล้วก็ไปสวน นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย จะเป็นต้นกล้าของพริกจ้ะ ต้นกล้าของพริกต่างๆ จะปลูกผักอิหยังก็สำคัญก็คือจากต้นกล้าเนาะจ้ะเนาะ ต้นกล้าก็สำคัญจ้ะเพื่อนๆ ดูแลเพิ่น แล้วก็จนกว่าจะได้ไปปลูกที่สวนเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนมากสุก็จะเพาะเมล็ดเองจ้า ซื้อเพิ่นมาเพาะแหน่ แล้วก็เป็นเมล็ดผักที่ได้จากสวนของเฮาแหน่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ต้นกล้าพริกต่างๆ ที่หมู่คนบราซิลเพิ่นแบ่งมาให้ก็มี ที่เฮาปลูกในสวนของเฮาก็มีจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ต้นกล้าผักต่างๆ นี่จ้ะ ถ่ายให้เบิ่งดูอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละ ก็ช่วงนี้ก็เลิกงานมาจะบ่ค่อยค่ำ ยังบ่มืดก็พอจะได้มีเวลาได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้า มีเวลาไปสวนแหน่ คันฝนตกก็บ่ได้ไปจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย สุยังสงสัยอยู่สิเป็นต้นกล้าอิหยังน้อ แม่นบักหุ่งบ่น้อ สุจำได้อยู่เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ยังมีเม็ดบักหุ่งแห้งอยู่ตรงนี้อยู่ นี่จ้ะ คือแม่นสุเพาะบักหุ่งไว้บ่น้อ จำได้อยู่ว่าเจ้าของได้เพาะบักหุ่งไว้จ้ะ นี่เนาะ มีต้นกล้าบักหุ่งบ่ นี่แหละเพื่อนๆ ปลูกผักเนาะ เรียนรู้ตั้งแต่เพิ่นรู้จักเมล็ดของเพิ่น ต้นกล้าของเพิ่น จนเพิ่นใหญ่ เป็นดอกเป็นผลออกมาให้เฮาได้กินนี่ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งจ้า เมื่อยแต่ว่าก็มีความสุขจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเฮาได้เห็น จั่งบางคนน่ะเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นต้นกล้าพริกก็มี สุก็เพิ่งจะได้เรียนรู้เมื่อ 2-3 ปีเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ แต่ก่อนพวกสุบ่รู้จักอิหยังเลยเนี่ย ต้นกล้าอิหยังทุกมื้อนี้ก็บางเทื่อก็ยังบ่รู้จ้ะ บ่รู้ไปทุกชนิดดอกจ้ะ รู้เป็นบางชนิดนี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ย แต่ก่อนต้นกล้าบักพริกก็บ่รู้ดอกว่า รู้แต่ก่อน รู้แต่ว่าซื้อเพิ่นกิน อ๋อ บักพริกเป็นแบบนี้ อันนี้บักพริก อันนี้เป็นตากินน้อ จั่งซี้เนาะ ก็บ่ค่อยได้เคยเห็นต้นเพิ่นจ้ะ นี่แหละ โอ้ย อันนี้ต้นกล้าของบักเขือม่วง สิบ่รอดบ่น้อ นี่จ้ะ ที่ว่าปลูกในสวนของเฮาเนาะ เมื่อปีที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งต้นกล้าของบักเขือเทศพันธุ์ต่างๆ จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะค่ำแล้วจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนะ ตะวันก็จะตกดินแล้ว นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สุจะมานี่จ้ะ จะมาเอาหัวหอม เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้สุเคิ่งหนึ่งแล้ว เอาอันหัวหอมใหญ่ตากแดดจ้า บ่ล้างจ้ะเพื่อนๆ มาฮอดสวนกะจั่งซี้เลย เอาตากแบบนี้เลย เดี๋ยวมื้อนี้สุกะจะพาเพื่อนๆ มาเฮ็ดนะ เดี๋ยวมาเฮ็ดง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันจ้ะ นี่ โอ้ ผักสลัด ถ้าไปกินกับแจ่วนี่ นี่เนาะ ใบใหญ่อยู่ เบิ่งนะเพื่อนๆ กลับเมืองไทยบ่ได้หดไอ้น้ำเพิ่นแบบ ไอ้อิหยังก็ติดต่อกันเนาะ ต้นตายก็มี แล้วเมล็ดเพิ่นก็เหลือ เหลืออยู่ในกระถางนี่จ้ะ เนี่ย คิดว่าก็จะได้กินอยู่ เนี่ยเพื่อนๆ ปลูกไว้ในกระถางนี่แหละ จะปลูกง่ายๆ นี่ เน้นปลูกง่าย ปลูกง่ายๆ ให้ได้กินจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดทุก คือเรียนรู้ทุกทางที่จะให้ไอ้อิหยังก็ต้นกล้าผักของเฮานี่ใหญ่สมบูรณ์ ให้เฮาได้กินนะ ต้องปลูก ปลูกจั่งใดที่ให้เฮาได้กินแบบ ปลูกแบบบ่ต้องซีเรียสหลายจ้ะเพื่อนๆ ก็คือใหญ่ก็คือได้กินเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะพาเพื่อนๆ มา เดี๋ยวมาเบิ่งต้นเสาวรสจักหน่อยก่อนเนาะ ที่ว่าสุย้ายเพิ่นออกมาปลูกในกระถางใหญ่กะ นี่จ้ะ ก็เริ่มจะอันนี้อยู่จ้ะเพื่อนๆ ปลงใบใหม่มาจักหน่อยอยู่ดอกเนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ ต้นเสาวรสสีม่วงจ้ะเพื่อนๆ สีม่วง เสาวรสสีม่วงเนาะ นี่จ้ะ ย้ายเพิ่นมา ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆ เห็นบ่ โคกกระออมจ้ะเพื่อนๆ โคกกระออมที่ว่า ปลูกอยู่บ้านย่าเมื่อปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ โคกกะออมนี่ กินยอดเพิ่นก็ได้จ้ะ จะออกขมนิดๆ จ้ะเพื่อนๆ เป็นยาอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เป็นผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็มา เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ มาอันนี้เลยจ้ะ มามัดหอมตากแดดผึ่งลมไว้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จะเป็นหัวหอมใหญ่ที่เฮาได้มาจากสวนเนาะ บัดนี้สุก็จะมาเอามาผึ่งลมผึ่งแดดไว้จ้ะเพื่อนๆ โดยที่ว่าบ่ล้างจ้ะเพื่อนๆ ยังบ่ล้างจ้ะ เพราะว่าเฮาจะเอาให้เพิ่น ถ้าเฮาล้างเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอาจจะเปื่อยไปเรื่อยๆ ก็เลยว่าจะตากแห้งก่อน แล้วเวลาเฮาจะกินเฮาจั่งมาล้างก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่สำหรับพวกสูเฮ็ดนะคะ ก็แล้วแต่อันเทคนิคของไผของมันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอาเชือกประมาณนี้แหละ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เอาประมาณนี้จ้ะ อุปกรณ์ก็สิมีแค่นี้แหละจ้ะ มีกรรไกรกับ นี่จ้ะ กับเชือกฟางเนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ความยาวก็แล้วแต่จ้ะ นี่ เดี๋ยวสุจะผูกเอาอันหัวนี้เนาะ ผูกง่ายๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ เนี่ย ผูกเพราะว่าให้เพิ่นหล่นจ้ะ นี่ สองหัวใส่กันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็ผูกแบบนี้เลยจ้ะ ผูกใส่กันแบบเนี้ยจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ เพราะว่าให้เพิ่นหลุดนั่นแหละจ้ะ เนี่ย เนาะ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เห็นปะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้เลย เห็นเนาะ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะ เอากะความยาวของเชือกก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ สุก็จะตากไว้หลังบ้านนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เอาเพิ่นผึ่งลมไว้หลังบ้านนี่แหละจ้ะ นี่เนาะ ผูกง่ายๆ เลย นี่จ้ะ ผูกเสร็จ คือจะเอาอัน เลือกหัวใหญ่ๆ เนาะ นี่จ้ะ โอ้ย ขนาดเลย กำฝ่ามือหนึ่งของสุพอดีนะ เบิ่งนะ หอมน้อยๆ ที่ อันหัวน้อยๆ ที่เฮาปลูกท่อโปมือนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ เมื่อวานค่ำสุก็เลยบ่ได้ลงรายละเอียดให้เพื่อนๆ อันนี้เนาะ ก็จะบอกวิธีเก็บรักษาไอ้หัวหอมจ้ะ หัวหอมใหญ่เนาะ นี่จ้ะ เฮาก็จะได้เป็นทรงแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวก็สุจะเอาไปผึ่งแดดเลยจ้ะเพื่อนๆ อ้าว มีเหลือ มีเศษเนี่ย เดี๋ยวแบบนี้จะเฮ็ดแบบใดวะติ สามหัวนี่มัดใส่กันเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุกความยาวกันเด้อ นี่จ้ะ มัดใส่กันเลยเพื่อนๆ อากาศหนาวบ่น้อบ้านเฮา อยู่นี่ยังหนาวๆ เย็นๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ หนาวๆ เย็นๆ แล้วกะ นี่จ้ะ จะผูกแบบสั้นแบบยาวมาหาไอ้ใบเพิ่นก็ได้จ้ะ แล้วแต่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาผูกต้นนี้นำ เนี่ย ผูกง่ายๆ โลดเนาะเพื่อนๆ นี่แหละ เลิกงานมาก็จั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก๊อกๆ แก๊กๆ เฮ็ดนำผักแหน่ เฮ็ดนำไอ้ เฮ็ดงานประจำนำจ้ะเพื่อนๆ ก็เนาะ ผักนี่เฮาก็ต้องกินอยู่แล้วจ้ะเพื่อนๆ จั่งใดก็ต้องเฮ็ดอันนี้อยู่แล้ว ปลูกผักจ้ะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ปลูกผักก็ต้นกล้าก็สำคัญจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮา จั่งสมมุติเฮาจะปลูกหอมคือกันแหละ ถ้าเฮาเลือกหัวหอมบ่ดี หัวหอมมีเชื้อราติดจั่งซี้ ก็จะเฮ็ดให้เนาะ เฮาก็บ่ได้ผลผลิตดีจ้ะเพื่อนๆ ก็ต้องเลือกไอ้ที่ดีๆ มาปลูกต่อจ้ะ เนี่ย โอเคเนาะ นี่จ้ะ เนี่ย สามหัวสุผูกรวมกันเลย เดี๋ยวสุจะเอาไปแขวนนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพื่อนๆ หลังจากที่เฮานะ ปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอามาแขวนไว้กับหมู่เพิ่นนี่จ้ะ ตรงนี้ นี่จะเป็นที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเก็บมาให้รุ่นก่อนจ้ะเพื่อนๆ รุ่นก่อนเนาะ นี่ แขวนไว้ตรงนี้เลยจ้ะ นี่แหละ เนี่ยเพื่อนๆ หัวใหญ่ๆ เนี่ย นี่จ้ะ เนาะ เพิ่นตากลมไว้ แล้วซุมนี้ก็จะเอาอันนี้คือกัน เดี๋ยวนะจ้ะ นี่ แขวนไปหลังบ้านเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ อันคิดฮอดสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ ที่ว่าอัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักกันจะเอาอิหยังเกาะ เอาผักไปตากเทิงคืนแหม มันบ้านพวกเพื่อนๆ เป็นคือบ้านสุว่าบ่ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ หอมหลังจากที่เฮาผูกไว้เพื่อที่จะเอาอันนี้อิหยัง หญ้าบ่ นี่จ้ะ เนาะ ผูกไว้เลยนี่ นี่จะเป็นราวตากผ้าหลังบ้านจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เฮาก็ได้ผูกหอม แล้วมาแขวนตากแดดจ้า ตากแดดผึ่งลมเนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่เฮาจะเก็บไปกินโดนๆ จ้า นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ว่ารักษาผักของเฮาเนาะ เป็นการรักษาหัวหอมใหญ่จ้ะเพื่อนๆ เอามาไว้กินโดนๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆ บางคนเพิ่น เนี่ย สุกะแม่เพิ่นก็สอนมาอีกเทื่อหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ แม่ย่าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสอนมาอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็จำเพิ่นมาเฮ็ดตามจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่นะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงฮากเพิ่นน่ะจะตัดออกก็ได้จ้า แต่เดี๋ยวเพิ่นแห้งแล้วจั่งตัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เห็นปะ ยังมีดินอันนี้อยู่ นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเอาหัวหอมใหญ่ผึ่งแดดตากลมเพื่อที่จะเนาะ ถนอมไว้กินโดนๆ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ